เนี่ยมูลาดไอ้นี่ มูลาดเล่นเหมือนกูว่าไอ้เหี้ยเนี่ย
Live in the sun or die in the shadows.
Keep an eye on our sage golem.
อุ้ยอื้อหือ
โดนต่อเลย
มึงดูมันยิงดิเฮียโจ๊กอะไอสัตว์
My burden is my
แรงนะมึง
มาแล้วมาแล้ว
strength.
อุ้ยอื้อหือ
Stop right there!
ไม่มีคิวนะ ใจเย็นนะพี่แจ๊ค แบบนี้สองให้เป็นศพไปแล้ว นั่นแหละ
I don't know much, but I know how to kill.
กลับก่อนแล้วกันเดี๋ยวตาย
พี่แบงค์กลับว่ะ
ดูดิ โจ๊กมันอยู่หลังนะเฮียยิงสไลด์ยิงไม่ถึงแม่งมีสายไกล
โอ้โหเต็มหน้าเต็มตาไอ้เท่ติดตะโลด้วย
Beware of the brush!
แบงค์มายัง
Family above all.
หรือฉันควร ยอมแพ้แบบนี้เลยหรือเปล่า ไม่ที่เธอจะมองเห็นอีกนานไหมที่ฉันจะรัก
Both hate and love are weapons in my arsenal.
ความสำคัญ ในหัวใจของเธอนั้น ให้ฉันรออีกนานแค่ไหน
อยู่ในป่าแบงค์อยู่ในป่า
Live in the sun
กูเยอะ
ไหวไหมเนี่ย
or die in the shadows.
เกาะป้อมไว้ก่อนนี่ ช้างไอ้ สานิตไอ้สานิตมาแล้วมึง
อยู่ละอยู่กลาง
อยู่กับกูเนี่ยไอ้สานิต
My burden is my strength.
นักหลอยสัตว์
เอ้ยจันสอง
จันต่องอ่ะ <laughs> เกิดมาเพื่อพีชีพ
สัตว์นัก
สานิตไอ้
โอ้โหเฮียไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เยอะมึงดูเลือดกูดิ
กลับเลย
ยิ่งกว่ามันอย่าไปยุ่ง
วาร์ปเลย
Family
ว้าไปเหรอ
มีคนดันอยู่
above all.
ได้อยู่ไม่ตาย ยังไม่ตายหรอกเก็บเที่ยวไว้สี่อ่ะเอ้ยโอ้โห
บินบินบินบิ๊กแกบิน
โอ้โหเฮีย โอ้โห
But I know how to kill.
ไม่ตายเลยกูอะไร
เธอได้ เป็น คนสำคัญ ใน ใจของเธอนั้น ฉันไม่นานแค
เฮ้ยการวะไอ้เหี้ย
่
เร็วเร็วเอาแก๊ง
Live in the sun or die in the shadows.
An ally has been defeated.
ไม่รอดแล้ว
An enemy has been defeated.
มันจะตายอยู่แล้ว
An ally has been defeated.
ไหวว่ามันกูไม่ได้ขึ้นไปเลย
An enemy has been defeated.
ได้อยู่เล่นเป็นอยู่นะ
แต่โจ๊กแม่งไอ้เหี้ย
ป่วนนะ
ไกลเกิน missile มันอะแล้วกูหาไม่เจอ
โอ้เดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอ
มันซุ่มอยู่ในป่า
ขโมยนกแม่งไอ้เหี้ย เออมันจะแล้วมันก็ missile มาเลย
เราจะแตกอยู่
Above all.
เราจะแตกอยู่
โอ้โหไอ้สัตว์ คนสำคัญ
ตายไหมเนี่ย
Ally has been
เอ้
ในหัวใจ
ยแม่ง
เธอนั้นจะต้องฉันไปนะ
เฮ้ยโอ้
เมดไม่ต้องช่วยผมกันครับ
An enemy has been defeated.
มันยังไม่ 5 นาทีเลย
But I know how to
สานิตไปแล้วสานิต
พอแล้วไอ้เหี้ยกูลึกไปหลายทีแล้วไอ้เหี้ย
เมดไม่ต้องช่วยผมกันครับ
เฮ้ยเหี้ยกูโดนแล้วอือหือ
ลาก่อนแบงค์
An ally has been defeated.
โอ้จะ flicker แม่งไม่ทันไอ้สัตว์
ถ้าตายสองแล้วเนี่ย
เมดไปช่วยข้างบนเลยครับ
Keep an eye on Abyssal Dragon.
Both hate and love are weapons in my arsenal.
สานิต เอามังกรเนี่ย เจอกระโดด ไม่เอาเพื่อนไม่เอาเพื่อน
An enemy has been defeated.
โอ้โห
วิ่งอยู่โอ้ช้าว่ะ มีรองเท้าแต่ไม่มี
เป็นกูที่ต้องเปล่าเปลี่ยวอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนโจ๊กมันรู้อ่ะ
แฮงแมปนะ
An ally has been defeated.
เออเหี้ยคือแบบพอกูสไลด์มาปุ๊บ missile มารอเลยเหี้ยประจำเนี่ยมึงดูดิเห็นปะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ไอ้เหี้ยกูเหี้ยแล้วกูต้องทำไง
ทำใจ
ไอ้เหี้ยเหมือนมันรู้ตลอดเลยไอ้สัส
ทำใจ
รู้ว่าจังหวะนี้แบบกูจะสไลด์มากูจะอะไรมาพอกูสไลด์มานี่แม่งปุ๊บ
Your tower has been destroyed.
โจ๊กมาอะไร เหี้ยแม่งเอากูละ
โอ้ย
เอากูละ
รอมันมารอมันมา
เหี้ย มันแพ้ทางกันจริงๆว่ะมัน
โอ้โห
แพ้
ไกลไอ้เหี้ยแม่งกูแม่งไม่ไกล
ระยะไอ้
An enemy has been defeated.
มันตอดเราได้เรื่อยๆ
Enemy has been defeated.
ต้องสลับเลนไหมหรือว่าไม่ต้อง
Sun or die in the
เรา หาตัวไม่เจออยู่ในป่า สลับแล้ว
แม่งมาทีละ2,000 2,000ไอ้เหี้ย กูว่ากูก็พยายามเร่งเงินแล้วแต่แบบโอ้ยอะไรเนี่ย แต่เงินก็ไม่ต่างกับโต๊ะ300-400
เนี่ยช่วยมึงทันไหม
เอาบินวืดไอสัตว์
You have defeated an enemy.
นี่เลยสัตว์สวยเลย
โจ๊กโจ๊ก
ได้อยู่นะดึง
Family above all.
ที กันให้
เหี้ยแม่งเอากูดิ
ไม่ไหวแล้วพี่โต้งถอยก่อนไอ้เหี้ย เลือดหมดไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ยจะตายหมดแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปล่อยทำไมวะ นี่
โอ้โหเหี้ยเอ้ากูนึกว่าซานิตายไปแล้วนะเว้ย
ไอ้ลูบู
เอ้ยไม่เออนั่นน่ะลิโป้กูว่าลิโป้ตายไปแล้วไอ้เหี้ยแม่ง
ไม่ตายมันหนีมันหนี
เห็นเลือดกูน้อยแม่งมาเลย
เฮ้ยเฮียโอ้โหเรียบร้อยเลยโจ๊กมาไอ้สัส
พี่โก้มาพี่โก้มา
ช่วยไม่ได้วะ
Ally has been defeated.
ผมไม่ได้ป้อมเขาเลยอะไรวะเหี้ยยิ่งเล่นยิ่งแย่ว่ะ
ไอ้ต่องลงล่างเลย
Both hate and love are weapons in my arsenal.
กลางไง เหี้ย เข้า จัดแรกแล้วล่ะ
My burden is my strength.
ยื้อมันไว้ยื้อมันไว้
กูรู้สึกว่ามันปรับว่าเหมือน missile เหมือนรัศมีมันอะคือแบบไม่ได้โดนเต็มๆหรืออะไรอะไอ้เหี้ยก็คือแบบ
เฉียดเฉียดจรวด
เออก็โดนไอ้เหี้ยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เฮ้ยเมดลงไปช่วยล่างเลยครับ ไม่ต้องห่วง
I don't know much, but I know how to kill.
ซานิสมาแล้วไอ้เหี้ย
เมดลงไปช่วยล่างเลยครับไอสัตว์ไม่ต้องห่วง เอ้ยมูลาดมาปะวะ
หวาดมา เกตไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะ
มูลาดเคลียร์กลางให้หน่อยครับ
ตีอยู่ สักไอ้เหี้ย
Family above.
กูโดนกูโดนกูโดน มูลาดมาเปล่า โดนดิโดนกูดิโดนกูดิโดนกูดิไอ้สัส
มาดิ
โอ้โหเหี้ยโอ้โห
แบงแบงแบง
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งหายไปหมดเลยแบบมันไม่อยู่เลนกันสักคนแล้วก็กูสไลด์ไปยิงคีปไอ้
เอาจบ
อยู่
เหี้ย
มี
โดน
ป่ากับเมดมาเอ้ยลูบูกับเมดมาตรงกลาง แต่เมดมันไม่ลงไปเติมให้ ตายไอ้สัตว์ เมดมันไม่ลงไปช่วยข้างล่าง
An ally has been defeated.
ใครก็ได้มาช่วยกูหน่อย
นอนดิครับไอ้สัตว์นิ่มๆนิ่มๆ
Your tower has been destroyed.
โอ้ยเหี้ยมึงอยู่กับเพื่อนมึงก็ไม่ตายหรอกกูบอกเลย พี่โต้งเอาเลยเหรอพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาป้อมดิแบงค์ ต้องเอาป้อม
มาแล้วเหี้ยมาหมดแล้วแต่
Live in the sun
ซานิดด้วยนี่แหละไม่รู้ อยู่ไหน
or die in the shadows.
เจาะเข้าไปลึกไปปะน่ะ
ข่มขวัญข่มขวัญ
ซานิดอยู่ไหนวะเหี้ยไหนวะอยู่นู่น
ไหวไหมล่ะกูไม่ได้ไปนั่นน่ะ
My burden
ตัวหลังมันฟรีอะ แตกดิ
as expected.
เอ้ย ดึงมาดิดึงมาดิ ไอ้สัตว์
ไอ้นี้
ดูโจ๊กดิเหี้ย ตัดบัฟแดงแม่งตัด
เอ้ย มึงดันกลางมาก่อนนะเดี๋ยวกูไปดันบนนี่
แตกแตก
มันไม่มีคนอยู่แล้ว
เอาดิแบงค์
มันตายสามไหม ไหวอยู่สามคน
อัพมา กูเอาเองดิ
Your team has destroyed a tower.
เอ อ
เป็นมา
Much, but I know how to kill.
มันเกิดหมดแล้วถอยเลย
แน่นไหม ถอยดิ
มังกรก่อน
ทำไมอัพบ้านมามังกรเลย
Stop right there!
อีปูอีปูอีปูแก๊งมา
โจกโจกกูจะเข้าได้วะ บุกบุกบุก ล้อเล่น ได้อยู่ ได้อยู่ วิ่งวิ่งวิ่ง
An enemy has been defeated.
เอ้ยบิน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 โดนไอ้สัตว์ <laughs> บินใส่กูทำไม
Onslaught.
อยู่กลางไปก่อนนี้เดี๋ยวกูดันเอง ได้อยู่แล้วมันตายเยอะตายสองว่ะ ระวังนะน่ะ
Both hate and love are weapons in my arsenal.
Your team has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยดาร์กดีกว่าว่ะเชื่อกูทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วจังหวะเนี้ย
Been defeated.
เอ้ยดาร์กดีกว่า
ป้อมได้อยู่
อ๋อไม่เอาด้วยจัดไป เดี๋ยวกูดันเอง
ถอยเลยถอยเลยไอ้เหี้ย
My burden is my strength.
เรื่องก่อนสัตว์กู
Your team has destroyed a tower.
ได้ป้อมอยู่เว้ย
Your team has destroyed a tower.
ดาร์กดิกูบอกเอาดาร์ก ไม่ทันเลย
เดิน
เมื่อกี้ได้อยู่
พเนจรหาเรื่อง
I don't know much.
พี่หมูจัดไปพี่ แบงค์มายิงหน่อยแม่งมาแล้วไอ้เหี้ย เอ้ยพี่โต้งถอยมาดิ ไอ้สัส
Don't know what hit them.
มันเยอะไอ้เหี้ย
ติดคือ
เอาเหรอไอ้สัตว์เอาเอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูแปลงร่างแล้วไอ้เหี้ยเสียเลยไอ้เหี้ย
แบงค์
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
กูหาแบงค์ไม่เจอ
ไม่แหลมไม่แหลมไม่แหลมเดี๋ยวกูดันก่อน
หลับบิดเลยสัตว์
ไม่ต้องแหลมไม่ต้องแหลมไม่ เหี้ย
Live in the sun or die in the shadows.
ไอ้สัตว์พี่มูพลาดเลย พี่มูพลาดถอยเลยเหี้ย
ไม่ตีป้อมเหรอเพื่อน
ให้มังกรตีไป
งอขา
โอ้ถอยเลยแบงค์ถอยเลย ไม่ต้อง
Family.
เดินมานี่เดินมานี่ ตามไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย
หลาดไป
มาดิ
พูดอะไรผิด
มาดิปอมกูยังไม่แตกไอสัตว์มาดิ ไอสัตว์กูให้สี่เลยกูให้สี่เลยกูบอกเลย มาดิไอสัตว์
เฮ้ยโอ้
เอาดิไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ยเหี้ยยักษ์ไอสัตว์
เหี้ยแม่งไม่ไหวแม่งโถมมาเร็วจัดซานี้กูวิ่ง
มันโดดใส่ กูก็นึกว่าแม่งไม่กล้าไอสัตว์แม่งขึ้นนี่
เอาอยู่แล้วไอ้เหี้ย
Your tower has been destroyed.
ไอ้ป้อมเราไม่แตก เฮ้ยพี่ก้องอะไรเนี่ยเฮ้ย
An enemy has been defeated.
เอาแม่งเลยแม่งบินแล้วเอาแม่งเลย เรียบร้อยไอสัตว์โง่
ตก
เอ้ยหมูไปดิหมูไปหน่อยไอ้เหี้ยเอาสักทางไอ้เหี้ยหมู
กูบอกเอามังกรก่อนเลยสัส
ก่อนไม่ต้องเอาแล้วไอ้เหี้ยต้องดันเลนแล้ว
มันโจ้มังกรอยู่ไอ้เหี้ย
ดันแล้วต้องดันแล้ว เฮ้ยพี่โต้งอันติไม่มีห้าวเลย เยอะด้วย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย ได้ว่ะ
Is my strength.
ได้เฉยไอ้สัตว์
ได้ไง
จบกลางเลยก็ได้เนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ย
Triple kill.
โอ้โห
แบงค์มาเลยแบงค์มาเลยไม่ต้องดันละ เฮียมันไม่ไหว โดนกูเตะเดโดนกูเตะเด กูใส่ Converse แล้วก็ไปเตะหน้ามึงไอ้สัตว์เตะหน้ามึงใส่ Converse แล้วไปเตะหน้ามึงไอ้สัตว์ เตะหน้ามึงไอ้สัตว์เอ้ยย่ำย่ำ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ดูแบงค์เลยไอ้เหี้ย แต่ตัวแต่ไล่ทิมอยู่นะ
โอ้โห MVP ซะงั้น
Master of the secret martial art.